ก็สวัสดีชาว Ts Mobile ของไต้หวันทุกคนนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับแพทอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ ของวันที่ สิบหก ธันวาคมนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยที่เห็นกันอยู่นะตอนนี้นะ คือตอนนี้เกมอ่ะมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้ว <laughs> นี่เลยขนมปังนะครับ มีด้วยกันสองหน้านะ มีหน้า อ่าขนมปังชีสกับขนมปังกระเทียมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนมปังกระเทียม นะ ที่เขาตั้งป้ายขึ้นมาเนี่ยตรงกลางลานเมืองจัวจิ้นเลยนะเนี่ย คือแบบ เออ มีสปอนเซอร์เกมอ่ะเอ้ย ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลย แล้วก็มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ <laughs> คือ อ่าที่หน้าเพจน่ะเขาบอกว่ามีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ ถ้าไปซื้อก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ร่วมลุ้นของรางวัลอีกเยอะแยะเลยนะ มี แจกทองนะครับ หนึ่งหมื่น ทอง สี่รางวัลนะ หอ ไปเลือกอาวุธขุนพลนะครับ มีทุกตัวเลยนะ ให้เลือกสรรนะครับ มีทุกตัวให้เลือกสรรนะ แล้วก็มี แจกทองอีก หนึ่งพัน ทองจำนวน ยี่สิบ รางวัลนะครับ แต่ว่าบ้านเราคงไม่มีขายนะ <laughs> คงมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นไต้หวันนะ เออ อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปดูกิจกรรมนี่แหละ เนี่ย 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 กิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยเป็นกิจกรรม ขนมปังอันนี้แหละนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เป็น กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาจาก อ่า ของเดิมเมื่อปีที่แล้ว ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะ เหมือนของปีที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลปีที่แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ในปีนี้นะ แต่ว่าในส่วนที่แตกต่างไปก็คือเนี่ย จะมีผู้สนับสนุนรายการหลักนะเข้ามาอยู่ใน ดันเจียนด้วยนะ ทีนี้ quest ภารกิจขนมปังเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามภารกิจนะครับ ซึ่ง เป็นภารกิจอยู่ใน quest กระดานด้วยนะ ก็คือจะอยู่สามอันแรกเลยนะครับ สำหรับอันแรกเนี่ยสามารถกด quest เดินได้เลย อันที่สองก็กด quest เดินได้เช่นกันนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยถ้าเราทำอันนี้ผ่านนะครับ เมื่อเราไปตีมอนเลเวลสิบห้าบวก เราก็จะ drop ขนมปังกระเทียมกับขนมปังชีสนะครับ แล้วก็เอามาส่งให้กับปาโตเย่าสองตัวนี้นะ ก็จะสำเร็จ quest นะครับ นับเป็นหนึ่ง นะ เก็บมาทั้งหมดห้าสิบชิ้นนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเริ่ม quest แรกกันเลยนะ สำหรับ quest แรกนะครับเขา เขาก็จะเชฟคนนี้ก็จะเล่าถึงความเป็นมาของขนมปังนะว่ามีขนมปังไส้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการทำนะครับแล้วเขาก็จะให้เราไปหามานะครับ อ่าก็คือกด quest นะครับทีนี้ขนมปังมันจะอยู่ที่เมืองประตูเมืองเยี่ยเฉิงนะครับคนรับ quest น่ะ เราก็ warp ไปได้เลยนะ ไปที่ warp warp สามนะครับ แวบ อ่าเนี่ยครับมาคุยกับหนูน้อยเสื้อแดงๆนี้นะ แล้วก็กด quest เดินได้เลยนะครับ เราก็จะมาเจอเจ้าทหารสามตัวนะ ฆ่ามันซะ โอ้โหเลือดหนึ่งหมื่นสี่พัน นะ ปล่อยพิษไปก็ตายแล้วเนี่ย แล้วผมจะใช้ skill ทำไม <laughs> อ่าทีนี้เราก็ไปส่ง quest นะครับ อ่าส่ง quest แล้วทีนี้เราก็กลับไปหา เชฟนะครับที่ลานคริสต์มาสนะ เห็นไหมครับเราก็จะสำเร็จภารกิจแรกนะครับ นี่เลยนะ ทำครั้งเดียวผ่านเลยนะครับ ต่อมาภารกิจที่สองเราก็คุยกับคนเดิมนะกดคุยเลย เนี่ยมันก็จะเป็นการคุยกับปาโตเย่า ขนมปังชีสกับปาโตเย่าขนมปังกระเทียมนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาต้องการเนี่ย หาวัตถุดิบมาทำขนมปังนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะให้เราสู้กับซาลาเปา นะครับ นี่ โอ้ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเลือดสามหมื่นนะครับอืม คือแบบ ผมไม่มี skill ตีสามเป้านะเออมีอยู่ธนู <laughs> ลืมใช้นะไม่เป็นไรเนาะ อ่าผ่านภารกิจที่สองแล้วนะครับเห็นไหม ทีนี้พอเราผ่านภารกิจที่สองเท่ากับว่าพอเราไปตีม่อนเลเวลสิบห้า up ขึ้นไปนะครับเราก็จะ drop ขนมปังชีสกับ ขนมปังกระเทียมนั่นเองนะ พอ drop เสร็จเราก็เอามาส่งกับ ปาโตเย่านะครับ เนี่ยเขาก็จะถามว่าเนี่ย ครบห้าสิบชิ้นหรือยังนะถ้าครบแล้วก็เลือกข้อแรกนะครับแล้วก็ส่งเลย อ่ะทีนี้ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับอันดับแรกเราก็ให้เรามาคุยกับต้นคริสต์มาสใหญ่นะ เพื่อเลือก ของรางวัลนะครับ ของรางวัลแนะนำให้เลือกข้อที่สี่นะครับเพราะว่าเราจะได้รับภารกิจที่เยอะที่สุดนะ ทั้งหมดน่าจะ เอ่อ ห้าภารกิจใหญ่ๆหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ เพราะถ้าเลือกข้ออื่นเนี่ยภารกิจมันก็จะน้อยลงของที่เราจะได้ก็จะน้อยลงด้วยนะ ตอนกดรับ quest ให้เราเคลียร์ quest ออกให้หมดนะครับ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่งเหยิง เราก็กด quest เลยนะครับ อ่าลุงซานต้าให้อะไรมาเนี่ย ให้ของขวัญมานะครับ นั่นแปลว่าเราต้องไปวางตามเมืองต่างๆนั่นเองยังจำกันได้ไหมเมืองอะไรบ้าง นะ <laughs> ชื่อเมืองมันก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมดูก่อน ว่าเราต้องไปที่เมืองอะไรเนี่ย นี่ไงเมืองสาม ใช่เมืองสาม ถ้าใครลืมแล้วนะว่าต้นคริสต์มาสอยู่ที่ไหนบ้างสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของเมื่อปีที่แล้วนะ ที่ผมลงไว้กิจกรรมคริสต์มาสนะมีคลิปแยกต่างหากนะสำหรับ ตามหาต้นคริสต์มาสโดยเฉพาะนะครับ อ่าต้นนี้ไม่ใช่นะครับ อีกต้นหนึ่งจะอยู่ที่บนหอนกยูงนะห้องของโจผีนั่นเอง อ๋อสำหรับออร่าที่ทุกๆทุกๆคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือออร่าที่เราทำการปราบบอสบนหอนกยูงนะครับ ก็คือทำการโซโล่บอสนั่นเองนะ ปราบคนเดียวนะครับ แล้วจะได้ออร่ามานะ นี่ถูกหลังแล้วนะครับ ต่อไปเมืองอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเมืองหนึ่งนะเนี่ย ใช่เมืองหนึ่ง เมืองหนึ่งก็มีที่บ้านกวนอูกับอ่า เตียวหุย อ่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวไปบ้านกวนอูต่อ อ่าถูกหลังแล้วนะครับ ถ้าถูกหลังมันก็จะขึ้นกล่องแบบนี้นะ ต่อไปเมือง อ่า เดี๋ยวนะ เมืองหกนะครับ วาร์ปหกนั่นเอง วาร์ปหกนี่ก็มีอยู่สามต้นด้วยกันนะครับ ต้นคริสต์มาส มีที่ข้างจวนว่าการนะ ที่แรกเนี่ยใกล้สุด อ่าถูกหลังเลยนะครับไม่เสียเวลาหาเยอะนะครับ ต่อไปที่สุดท้ายนะครับ จะเป็นที่ วาร์ปสิบเอ็ด อืมดูจากอักษรแล้วนะครับ ต้องเป็นวาร์ปสิบเอ็ดแน่นอน สำหรับวาร์ปสิบเอ็ดจะอยู่ที่บ้านตรงกลางบ่อน้ำนี่นะครับ นี่หลังนี้เลย มีต้นเดียวนะครับที่วาร์ปสิบเอ็ด อ่าถูกต้องนะครับ เราก็กลับไปส่ง quest ได้เลยนะครับ กับซานตาคลอสนั่นเอง อ่าสำเร็จ quest แล้วนะครับ เราก็ไป quest ต่อไปเลย ถ้ามาคุยกับตุ๊กตาหิมะให้ตอบสาม สี่ สอง สามนะครับ สาม สี่ สอง แล้วก็สามนะครับ อ่าผ่านแล้วนะครับ ไป quest ต่อไปเลย ถ้ามาหาผู้หญิง ก็เก็บถุงเท้าให้เขานั่นเองนะครับ ก็ดูว่าเขาอยากได้สีไหนแบบไหนนะครับ นี่เขาจะบอกเลยถ้าเป็นประโยคยาวๆแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเขาอยากได้ถุงเท้า ขาว สีขาวแดงนะครับ แล้วก็มีอ่าได้สีเหลืองๆผูกรอบถุงเท้านะครับ งั้นเราก็หาเลย นะ ดูดิ ดูดิ อันนี้ไม่หว่า เดี๋ยวนะ มันจะเป็นหัวขาว นี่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 อันนี้แหละ เออ นี่ ก็คือตรงนิ้วเท้าจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งนี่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 สีขาวแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จ quest แล้วนะครับ เราก็ไปต่อเลย ถ้ามาคุยกับลิงก็คือหาเสบียงมาทำอาหารวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ สำหรับเสบียงก็จะอยู่ที่ตรง อ่าหน้าที่ว่าการเมืองหนึ่งนั่นเองนะ หน้าจวนหลิวเยี่ยนน่ะ นะพ่อค้าขายผลไม้ในตำนานนั่นเองนะ นี่ อ่าเราก็ดูชื่อเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้แหละห้าอัน อ่ะสำหรับอีกอันนะครับ มันจะอยู่ที่วาร์ปเมืองหกนะ นี่นะครับ ลงเตรียมแรกเลย นี่นะครับน่องไก่นะ โอเค อีกหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่วาร์ปลงเตรียมเมืองห้านั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้นี่เองนะ น่าจะสันเนื้อสันหมูนะ อันนี้ ได้เสร็จเราก็กลับไปที่แมปคริสต์มาสนะครับ อ่าสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กด quest เดินต่อเลยนะ ถ้าเรามาเจอกับไอ้มัจจุราชน้อยนี้นะครับ ก็ทำการเก็บไม้สามง่ามไปให้มันนะครับ สิบอันนะ อ่ะ เมื่อเราเก็บไม้ครบสิบชิ้นนะครับ เราก็ทำการส่ง quest นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จภารกิจแล้วนะ ถ้ามันขึ้น quest แบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยตัวหนังสือแบบนี้นะ มีสี่พยางค์แบบนี้ หมายถึงว่ามันให้เราไปรับรางวัลที่ต้นคริสต์มาสใหญ่นะครับ สำเร็จแล้วครับ นี่สำเร็จแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จ quest หมดแล้วนะครับ เนี่ยในหนึ่งวัน quest กระดานจะเป็นแบบนี้นะครับ อันเนี้ย อันนี้คือรับรางวัลใหญ่ที่ต้นคริสต์มาสเมื่อกี้นะครับ ที่ผมกดรับเมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้จำนวนภารกิจคริสต์มาสที่ทำแต่ละวันนะครับ แสดงว่าสูงสุดนะห้าภารกิจนะครับ แล้วก็อันนี้สะสมกล่องของขวัญนะครับ กล่องคริสต์มาสนั่นเองนะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าใน patch นี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น patch ที่ถ้าใครดองเหรียญอันนี้ไว้นะ เนี่ย เหรียญปาโต้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามานะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเราเอาขุนพลที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ไปทำการหมุนสล็อตปาโต้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ขุนพลเหล่านั้นจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ มีใครบ้าง นั่นก็คือมีเหวินหยาง มีเซี่ยงอวี่ สวินชัย หวางหยวนจี้ เหยียนเตียวเสียในชุดว่ายน้ำ จูเก๋อกัว หวางอี้ และสุดท้ายนะครับ หานสิ้นนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เข้ามาที่ฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็ทำการกดเลือกขุนพลที่เราต้องการหมุน อี เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ยอย่างผมมีสวินไฉนะครับ ถ้าผมหมุนไป อี เอ็กซ์ พี จะได้สองเท่านั่นเองนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันขึ้น ห้าหมื่น แต่ว่ามันจะคูณสองให้เราตรงนี้นะ เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี สวินไฉเท่ากับว่าได้ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน แต้ม แล้วก็ใช้ได้เฉพาะขุนล่างธรรมดา แล้วก็ล่างจุติหนึ่งเท่านั้นนะครับ จุติสองใช้ไม่ได้นะครับผม ต่อมานะครับนั่นก็คือจะเป็นกิจกรรมในส่วนของ อ่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดเราทำการใช้จ่าย กี่ทองก็ช่างนะครับ อ่าระบบจะทำการเก็บสะสมให้เรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่าย สมมุติว่าวันนี้เรามีเราใช้จ่ายไปหนึ่งร้อยทอง ระบบจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาไว้ในห่อทองนี้นะครับ แล้วก็จะทำการคืนให้เมื่อครบกำหนดวันนั่นเองนะ ทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมรีเตาทองนะครับ รีเตาทอง ต้องบอกเลยว่าไม่มีมานานมากแล้วนะครับ เราจะ รีหาอาวุธ รีหาม้วน รีหาสร้อย รีหาดาวอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่า มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเพิ่ม ไอเทมพิเศษเข้ามาในหม้อเตาหลอมทอง ในส่วนของขุนพลนั่นเองนะ สำหรับวันที่ สิบหก ธันวาถึง ยี่สิบสอง ธันวานะครับ ถ้าคุณทำการหมุน เตาหลอมทองที่เป็นม้วนขุนพล แล้วก็ ในส่วนของสร้อยดาวจิตนะครับ จะเจอตากับยายนะครับ มาแบบครบเซตเลยนะ ม้วนสร้อยดาวจิตนะครับ และ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาจนถึง ยี่สิบเก้า ธันวา ถ้าเราทำการหมุนเตาทองนะครับ ทำการรีเตาทอง ในส่วนของม้วนขุนพลกับ สร้อยม้วนดาวจิตตรงนี้นะ เราจะเจอเหวินหยางกับหวางหยวนจีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ตากับยายให้หมุนเฉพาะวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เท่านั้นนะ และถ้าใครอยากได้เหวินหยาง กับหวางหยวนจีให้มาหมุนวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ แล้วก็พอเราหมุนเสร็จ มันจะมีโบนัสหมุนเตาทองให้ด้วยนะ นี่นะครับ จำนวนการหมุน นะ หมุน สามสิบ ครั้งได้ม้วนเหวินหยางนะครับ หมุน เจ็ดสิบห้า ครั้งได้ม้วนจูเก๋อกัว หมุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งได้ม้วนหวางอี้นั่นเองนะ และตอนนี้ทางเกมได้ทำการเปลี่ยนม้วนขุนพลของธาตุแสงกับธาตุมืดแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนของผู้เล่นนั่นเองนะ ม้วนธาตุแสงก็จะเป็นเนี่ย สีทองทองแบบนี้นะ อ่า นี่เลยนี่เลย และในส่วนของม้วนธาตุมืดก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ไม่สับสนแล้วนะ ดูง่ายมากเลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Item Mall นะครับ รอบนี้น่าจะเป็น อ่าเหมาะสำหรับคนนักสะสมแล้วกันนะ เพราะว่า เป็นถุงสุ่มแฟชั่นกับถุงสุ่มอาวุธขุนพลนะครับ เข้ามาแบบเยอะมากนะครับ เนี่ยอย่างถุงสุ่มแฟชั่นเนี่ยนะ ทีนี้มันพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราเปิดหนึ่งถุง มันจะการันตีใบอันนี้ให้เราหนึ่งใบ นั่นแสดงว่าถ้าเรา สะสมแล้วเราสะสมอันนี้ครบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถุงหนึ่งร้อยใบนะครับ เราก็จะสามารถไปแลกใบเลือกแฟชั่นได้เลยนะ เลือกเซตอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งเซตนะ แต่ว่าได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ได้ทั้งเซตนะ นี่มันจะมาสะสมไว้ตรงนี้นะ อ่ะนี่นะครับ ใบเมื่อกี้มันจะมาสะสมแต้มไว้ตรงนี้ พอครบหนึ่งร้อยแต้มหนึ่งร้อยใบ เราก็จะได้ใบอันนี้หนึ่งใบนะครับ เป็นใบเลือกแฟชั่นนั่นเอง นะ อยากได้เซตไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ผมว่าไม่ค่อยสวยเลยนะ เซตพวกนี้ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับ อ่ะสำหรับแพทอัปเดตประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่แพทหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย